สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube นะครับ อยู่กับช่อง CEO ดั้มซิ่ง นะครับทุกคน วันนี้เรา มาอยู่ที่หน้างาน <coughs> ที่บ้านแม่อุสุนะครับ ก็เป็นงานทอยนะครับทุกคน เนี่ยตอนนี้แมคโคร กำลังตักดินใส่เราเลยนะครับ กับ Hitachi แซด เอ็กซ์ สองร้อยนะครับทุกคน หน้างานเราก็ไกลแสนไกลนะครับ จะพาทุกคนมาดูนะครับว่าไกลแค่ไหนนะครับ วันนี้เราทอยดินนะครับใช้รถสองคันนะครับ กับรถของเสียเอกนะครับทุกคนนี่นะครับเป็นรถ อันนี้เป็นรถดั้มข้อเกษตรนะครับ ก็เอามาวิ่งดิน นะครับนี่ ยาวนะครับนี่ประมาณห้าเมตรแล้วครับทุกคน ก็นี่อันนี้ถึงหน้างานเราแล้วครับทุกคนอันนี้แมคโครนะครับอันนี้หน้างานครับทุกคน ใช้อ่าอยู่สามเกียร์นะครับ เกียร์ถอย เกียร์หนึ่งแล้วก็เกียร์สองนะครับทุกคน แค่นี้แหละครับ หน้างานเราวันนี้นะครับ ถอยถอยถอยนะทุกคน ถอยอัดกองไว้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอ อ่าเจ้าของที่เขาจะจ้าง น่าจะจ้างรถไถมาตัดยอดเอาอีกทีนึงนะครับ เที่ยวละหกสิบบาทนะครับทุกคนทอยปากบ่อแบบนี้นะครับ อันนี้จอด โซนนี้เอ่อผมเคยมาวิ่งอยู่นะครับเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับทุกคน มาทอยหินคุกนะครับ ตรงขึ้นไปในดอยนู่นนะครับทุกคนนู่นนู่นนู่นนะครับ ประมาณสามวันนะครับทุกคน ตรงที่มาทอยตรงนี้ก็ เปลี่ยนเจ้าของใหม่ไปแล้วนะครับ ประเดิมจอดมาหลายวันนะครับทุกคนประเดิมงานวันแรกก็ มาวิ่งไกลบ้านเลย อยู่กับแมคโครเสียเองนะครับฮิตาชินะครับทุกคนวันนี้ ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ แซด อะไรเนี่ย สองร้อยครับทุกคนนะครับใหญ่มาก ปุ้งกี่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง คิวนะครับทุกคน สี่ตักเต็มๆนี่เกือบห้าคิวนะครับ อ่าแล้วครับทุกคน ถึงบ่อแล้วครับ ก็ แกก็มาขุดงานได้หลายอย่างแล้วนะครับทุกคนบ่อนะครับนี่ ใช้งานนะครับเป็นลูกรังเป็นหินนะครับ หินที่นี่ ทำเป็นยาวๆ ช่วยกันนับนะครับว่ากี่ตักนะครับทุกคนหนึ่งตักแล้วนะครับ ตักที่สองนะครับทุกคน ตักที่สามนะครับ อันที่สี่แล้วครับทุกคน ไป แล้วก็เปลี่ยนเกียร์สองเลยครับทุกคน เกียร์สองขึ้นเนินนิดหน่อยนะครับ มันจะมาเสียจังหวะตรงหักคอตรงนี้หน่อยนึงนะครับทุกคน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับทุกคนกับเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ นี่ ถ้าไม่โคโยนโยนดินมาได้ <laughs> เราไม่ได้วิ่งแล้วครับทุกคนแบบนี้นะครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันไม่มีรถเกรดด้วยนะครับทุกคนรถไถไม่มีนะครับเราต้อง ไม่รู้ว่าเจ้าของที่เขาจะอ่า จะทำยังไงนะครับกับดินกองนี่เราก็ ถ้าจะเอาอีกชั้นนึงก็ต้องตัดยอดเอานะครับ โอ้ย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  แล้วก็อัดกองอัดกองไว้ครับทุกคนครับ อืม นี่ครับ อันนี้แกนไฮดรอลิกสี่ตันใหญ่นะครับทุกคนนี่นะครับ เพิ่มเงินตอนนี้สั่งเพิ่มเงินอีกหนึ่งหมื่นบาทนะครับ เพราะเราสั่งกระบะใหญ่ด้วยกระบะสี่เมตรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ทางเจ้าของที่เขาจะสั่งงานยังไงบ้างนะครับจะเอาต่อหรือพอแค่นี้นะครับทุกคน ถ้าเอาต่อเราก็ต้องจอดรถไว้ที่นี่นะครับแล้วเราก็ กลับกับรถช่างนะครับ แต่พรุ่งนี้เราก็เติมน้ำเติมน้ำมันใส่แกลลอนมา น้ำมันก็แพงนะครับทุกคนการนี้การที่เราจะรับงานอะไรแต่ละอย่างนะครับ เราต้องคิดถึงค่าน้ำมันน้ำมันด้วยนะครับ คุ้มไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหลือมันก็เหลือครับทุกคนแต่มันเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ <coughs> นะวันนี้ก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับทุกคน ตอนนี้ก็ สามโมงแล้วอากาศก็ร้อนนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าทางอันนี้เป็นที่ของสจนะครับสจแม่อุสุนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าแกจะ สร้างอะไรอะไรยังไงนะครับสระตั้ง สามลูกแล้วขุดตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับไม่รู้จะ สระอะไรเยอะแยะนะครับทุกคน ในมุมมองจากกระจกหลังนะครับ เสเอกก็มีแมคโครหลายตัวนะครับทุกคนผมก็จำไม่หมดนะครับมีกี่ตัวบ้างนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดนะครับ เอาไว้รับจ้างทุกที่นะครับ มามาแล้วมาแล้ว นี่รถดำรถดำข้อเกษตรนะครับทุกคน นี่เราก็ส่งเกียร์สองแล้วมันจะเสียจังหวะตรงนี้หน่อยนึง เสียงมันมันจะหายจะหายนะครับทุกคน อันนี้ก็ล้อมรอบไปด้วยเขานะครับรอบล้อมล้อมรอบนะครับนี่ ต่อไปผมคิดว่างานโซนงานก็จะมาอะไรประมาณนี้นะครับ งานที่นี่ เพราะโซนแถวๆบ้านผมแล้วก็ตอนนี้มันก็จะเริ่มเต็มมาแล้วครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอบตนะครับอบตแม่อุสุ ถอยกันสองคันนะครับวันนี้ โอ้ฝาท้ายไม่ปิดนะเนี่ยฝาท้ายไม่งับนะเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับทุกคนหน้างานนะครับวันนี้ทอยปากบ่อ เดี๋ยวเรารอให้เขาขึ้นมาก่อนดีกว่านะครับ จะได้ไม่เกะกะเขา ล้อมรอบด้วยเขาทั้งหมดเลยครับทุกคน รถอ่าเสียเก่งเออเสียเอกก็เป็นรถทาง อุบลราชธานีนะครับ เพราะแกเป็นคนอุบลเนาะ ก็ เห็นสจว่าจะเลี้ยงกบนะครับสาลูกนี้นะ <laughs> ทุกคน นะครับตรงนี้จะเลี้ยงกบ คนมีตังค์นะครับทุกคนทำอะไรก็ไม่ผิดนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรา จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ <coughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ <coughs> ลากันด้วยคลิปนี้ครับทุกคนสวัสดีครับ